ไข่นี่บ่
สุดยอดนะครับนี่แบบสุดยอดที่หนึ่งเลยฤดูนี้เฮ็ดกระสูบ่ได้
สุดยอดพอแพง
ครับแต่ก็มันแซ่บอีหลีครับอยากให้ซิมนี่คือโตนี่ครับผม
เปลี่ยนไป
ที่แม่นี่สุกอยู่
หาโตเลย หนึ่งคำไข่ๆทั้งนั้นครับผม ขาดแม่พันธุ์มาทั้งนั้นเลย กรุบกรุบหอยนาครับผม แกะเบิ่งนะพี่ โอ้ยหน่อไม้ต้มสดๆครับผมบ่ได้กินนานแล้วแบบนี้ แต่ซุปแดงๆแห้งแซ่บแม่นบ่พี่นี่
ไอ้ตัว
เป็นหน่อไม้ไล่บ่ซุมนี้
ไอ้ ไผ่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยง
โอ้ อันนี้บง
อันนี้เป็นบง
ว้ายโคตรขมอันนี้
ตรงลืมแรง แล้วก็มี
พี่ซันซิมให้เบิ่งครับ พอดีมื้อนี้มีเมนูน้ำพริกกะปิ จืดบ่พี่
นี่แหละ
มาครับเสร็จเรียบร้อยเลยโอ้ แสดงว่าต้มโดนมากเลยนี่จน
จนจางไปหน่อย
ใบมะขามเปื่อยแม่
เราก็เลยเอาน้ำปลาเพิ่ม
แบบสุกๆครับผมต้องหอมมากเลยตอนนี้
มะขาม
มาเบิ่งใส่มันสิออกบ่
ใส่มะขามได้หมายถึงว่าแบบเราไม่ให้มันมีเมือกนะแม่ เมือก
ไม่ออก
มันบ่ออกแล้วบำรุงเออ
มัน
ตัวใหม่เลย
ทำไมเลย กินเลี้ยวๆแม่เป็นมุกก็เป็นมุก
เป็นมุก
ซันโซอ๋อ ขาดแล้วเริ่มสตาร์ทคุณ คนตั้งบ่กินใส่มันซื่อๆนี่
น้องบอกมันนั่น มันสิแหงมันสิแหง
ครับพี่ซัน
ใช่ห้องต้มเหมือนกับไปเหมือนต้ม
เจอกับน้ำจิ้มสูตรใต้ว่าที่นี่โคตรเผ็ด
ตะไคร้กับใบมะขาม
นี่แหละน้ำจิ้มแบบเขาจะเอาลงเรือหาปลาครับนี่ เอ้ยมีแต่พริกกับเกลือ กับบักนาว <laughs> น้ำตาลโน่เลยแหละมาครับ
บอ น้ำพริกกะปิกับ no เลย
ขอบคุณครับ
no sugar เลยนะ
น้ำพริกกะปิกับบุมีชูก้าบ่
no sugar นะ no sugar นะ
มาครับเพลงใดก่อน หมุนหมุนหมุนมาไปลูกหมุนหมุน
บิด บิด เออ
เดี๋ยวเขาเป่ามือก่อน <laughs> ก่อน
จำหูแต่จำหูมันห่อน
บ่ได้ดอกผมว่าธรรมดามันจะออกมาแล้วนี่
เออพอดูทำไมเป็นยังสั้นล่ะนะซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้ยมัน
มันฮ้อนครับผมโคตรร้อนเลยเนาะ
แต่มันได้ไหม
เมื่อกี้พี่
บ่ได้ดอกกันรุ่นนี่ครับเพลงได้ก็บ่ออกนี่
เออเอาแต่หัวมันไป
มันบอก
มีทางเดียวต้องนี่ต่อดาวกระโดดเอาเลยปุ๊บ
เฮ้ย
เรียกว่าจุ๊บ
เราเฮียจุ๊บ ธรรมดากันสิก็ได้เลยไหมโซ่
ต้องกินแล้ว
โอ้ครับว่าละ หมองแซวไหม
ไอพี่ที่ซันได้ไข่มาเลยนะ
นะครับ แซ่บมากเลย เด็ดด่วนน้ำจิ้มเลย
สุด
ขออีกลูกนึงพี่
จัดไป
มาชนพี่หนุ่มไหม
เอาอะไรใหญ่ๆเป็นจนกัน
เอาก่อนเลย มาจดมา
เร็ว นี่ครับนี่เอาหอยปังเลย
เอามาปังมา
เห็นมันสีดำว่าหอยปังแล้วเลย แต่มันสีทองครับตอนไทยแน่นั่นเอาขึ้นเร็วๆอยู่โลคำเด้งก็บอกออกดอกอ๋อ
มันต้องหมุนออกเนี่ยหมุนออกปากมันก็เนี่ย
นะครับ จิ้ม
โอน
แซ่บครับ คุ้มมาก เท่าไหร่ใส่
ไปกินข้าวแล้วมั้ง
กัดก้นดูดเนาะ
มาแล้ว
โอ้ยสันเฮ็ดได้บางในไข่มันครับมันว่ามันเสียไปเลยนะพี่นุ่มต้องเฮ็ดให้ได้เลยต้องหาให้ได้
ลำครับ
ปะโถ
มึงเนี่ยหัวมันเป็นสีเหลืองความครับ
ครับ แซ่บบ่
สวัสดีครับผม ขอบคุณนิโน่ครับที่เฮ็ดไว้ ฐานวาง
สามลูกเลย
นี่ครับ
จัดให้น้องเลยครับผม
เจียวไหมคือเป็น
ต้องกินแบบนี้ยังสะใจแซ่บบ่คือ รอบนี้แซ่บมากเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่คือทุกรอบนะรอบนี้แจ่วแบบดูดนิ้ว ไอ้เฮ็ดหนายิ้มไหมล่ะนะคุณ
บ่ได้หยังได้ว่ะ
แซ่บจริงครับผมสุดยอดแต่อีสานไปสั้นอยู่นี่คุ้มผมแกเมื่อกี้นี่สามลูกว่าไดก็เลยเสียบให้มัดกาเลยครับผม
นะ
แต่ว่าอวบหนาสวยนะตรงนี้
เอาทาตรงพวกนี้หน่อย
ครับโอ้ย ปีหนึ่งครั้งเดียวนะครับนี่ดูให้ใครด้วย โลเท่าไหร่ไปผิด
พันโลละพัน
ป่า
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้ป่ะครับ
ค่ะต่อได้ 1,300
โอ้ ต่อได้โลละพันสุดยอดแล้วปลาแอดใครอยากได้สั่งได้ครับปลาแอดของแท้นะครับตอน หาสอดแกงฤดูนี้มันมีหน่อยครับผมเดี๋ยวมันจะเศร้าออก
มื้อนี้มื้อสุดท้ายค่ะ
นะ เป่าสอดแกงเลยเนี่ย ลองกรอบๆ
ใครอยากชิมมาชิมเลยนะคะ
ถ้ากรอบๆยังแซ่บกว่าผิด
สวัสดีค่ะ มาได้เจอกันโดนทอดแม่งที่เก่าเหรอคะ
สุดยอดครับผม
ไข่นี่ก่อน
สุดยอดนะครับแบบสุดยอดที่หนึ่งเลยฤดูนี้เฮ็ดกระสูก็ได้
สุดยอดพอแพง
ครับแต่ก็มันแซ่บอีหลีครับอยากให้ซิมนี่คือโตด นี่ครับผม
เปลี่ยนไป
ที่แม่นี่สุกอยู่
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชโลมรสดีมานิดนึงแล้วครับผมรับรองนัว
ผมมักตัวเธอคือเด้
เป็นในตัวเธอของ
กรอบนะครับ นี่เห็นบ่ นี่
อ๋อ โอ้มันมีใคร
ผมมีไข่ตัวเทือกนี่นี่นี่
มันกรอบบ่
ใช่ครับตัวถึก
ลองเบิ่ง
จิ้มเจียวความจังหน่อย จัง
กรอบมาก หมอจะเบิ่งว่าไข่มันเป็นแบบไหนครับผม โอ้ นี่ครับหลายตู่มากเลยแน่นี่ โอ้ยรุด เดี๋ยวขอพีเบิ่งขอพีเบิ่งเต็มๆท้อง โอ้ย นี่ครับลองครับ
คุณโนม
ครับ
ไม่ได้ยินเสียง
ครับผมครับผม
เขาถ่ายคลิป
มันเป็นไข่แบบเล็กๆคือจะพวกไข่กระป๋องไข่อย่างครับแต่มันน้อยลงไปอีก ยำแบบแซ่บปุ๊บปุ๊บแบบ
กล้วยยายตึ่งบอกกล้วยสวน
ก็อยู่สวนครับ
โอ้นี่นาไม่กิน
ไม่ใส่พริก
ยาวมาก
อันนี้อะไรเนี่ยมันที่มีอะไรเนี่ย
นี่ครับ แมงกอกนะครับผม อุ้ย
โอ้กินดิบเลย
ครับ
อย่างขี้ฟ้าขี้ฝนนี่นะ
มัน
ว่าผมไปอยู่เหนือมาเขาเอิ้นว่านั่งขี้ฟ้าขี้ฝนเหมือนพี่หนุ่มมา
ฮะ
ชอบกินดิ
บ้า
แล้วแต่คนชอบเนาะ
คุณลุงซ่อนอยู่ในครัวนะคะ
ครับ
มาครับหาโตเลย หนึ่งคำไข่ไข่ทั้งนั้นครับผม ขาดแม่พันธุ์มาทั้งนั้นเลย
ก็ไม่เข้าทีเดียวหมดอ่ะ
น้ำมี ไม่ถึงวัน
ไม่สูตร
แบบมากครับผม ไปลืมปากเลย
กินแล้ว
โปรตีนเยอะ
กินแล้วนี่จิ้มฟันไปน้ำเลยบ่
สุดยอดเลยครับจะมาเยี่ยมอีสานนี่แหละแซ่บกว่าแมงมันทางเหนือครับผมอาจจะว่าแมงมันแซ่บกว่าแล้วผมว่า
โอ้แมงมันกิโล2,000เนี่ย
บ่แพงกว่า แต่ให้คนเหนือมาลองชิมนี่เบิ่งนี่เป็นไงพี่ลม
แซ่บหลายครับ
นะ บอกเลย
แป้งแป้งแป้งเลยมันเนี่ย
จัดเลย
กินหัวนี้จะเป็นยาอายุวัฒนะผมนี่เรียกว่า เพราะว่ามันปีละครั้งเนี่ยทีนี้แม่งอันนี้
อันนี้นำเสนอกวนๆนิดหน่อยของน้องมัดกา
นี่ครับผม
ฟัน
โอ้ต้องเคลือบรสดีดีย่างแซ่บ
เบิ่งโฟกัสไหนครับผม
ครับผม
กินหัวครับผมหัวนี่มันดีแข็งแต่ว่าน้ำอื่นก็บ่รู้อ่ะลองเบิ่งเอา ตอนนี้กรอบมากครับผม
มาลองมือหน่อยมัดกากินหลายตัวแล้วผมตามเลยเอ๋อ ซีหาไปเลยเนี่ยอ๋อ เพิ่งตัวทั้งหัวครับนี่แซ่บมากผมบอกเลยว่ากินไข่ก็ได้
ให้ลืมร่องไงคุณค่อยกินพ่อเหลือ
พี่ลองมาพี่จะต้องกินไข่อย่างเดียว
กินให้สะใจนะผมกินให้คนอิจฉาครับถ้าคนเคยกินแต่คนไม่เคยกินต้องลองครับผม
เบิ่งโฟกัสโฟกัส
ของเขานี่
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเลย
เอาทีเดียวเลยนะ
แล้วก็ได้ตัวบุนี่
มันมาก
แซ่บมาก ผมห่วงว่าเมาว่าอย่างเลยผมบอกเลยคนไปหาเมื่อคืนนี้
ผมนี่ยุดไปอยู่แล้ว
แซ่บมาก มาเอามือปุ่มยุ้มๆอยู่เลย หมอมแสบครับผมเอานิดเดียวพอ
น้ำเต้นเนาะ
อะไรครับ
อร่อยมาก
แซ่บครับ นี่ครับเบิงเบิงเบิง ชอบมากเลย
กินหอยเป็นมัน
จะกินแน่งกว่าไงขนาดจะได้คลิปหนึ่งแล้วก็คิดว่า
ดูนิ้วนี่
เนี่ย
ถ้าใครอยากได้มกหน่อไม้นี่ติดตาม Facebook วิพิธด้วยครับผม
ค่ะ
มกทุกมืออยู่บ่วิพิธ
บ่ค่ะอย่ามกซุมื้อหลายหน่อไม้กิบค่ะ
มันเกิดมาด้าน
บ่ว่าหน่อไม้สดเด้อค่ะนี่
แต่หน่อไม้นี่สดป่ะครับนี่
แม่นค่ะหน่อไม้สดพิพิธเด้อนี่
นะครับเนี่ยลองครับผม
สตอด้วยนะคะโอ้ยเนาะ
ทำไม
มีสตอมีพริกโดดด้วย
ค่ะ
ของมันให้เอง ไหน
เขาเจ้าบ่ให้สีกเด้อเขาเจ้าให้กัดกินเลยเด้อน้ำมัน
กินใหญ่ เออกินละ
บ่ยากดอกหญ้านี่กับลูกไผ่มันเข้ากันเออมันเบิดเออนั่นล่ะ
อืม
แซ่บบ่เคยเห็น Luk Esan กินหญ้าเนี่ยโอ้ยแซ่บหลาย
เอามันเป็นควายเหรอ กินยา
กินหญ้า
มันเป็นควายเหรอ
เออลืมให้ข้าวเหนียวคุยเนาะบัดนี้
เอา
มาข้าวเหนียวให้ผมจะปั่นนี่
เอาไปกะเอาเลยครับผมเดี๋ยวผมไป
ปั่นหนึ่งปั่นหนึ่ง
มันจะไม่ได้กินน้ำพริกกะปิแล้วมั้งงั้นอ่ะ
ปิดท้ายสุดท้ายหรอ
บ่
เสียอยู่
สวัสดีพ่อเด้อ
แต่ไปกินอะไรผมเมื่อกี้นี่ต้องเก่งมากครับผม
กุยไหม
เขาทุกคำนี่มิ
หญ้าได้บ่
เต้
มาเรียนแบบไปโนกหน่อยครับ
แต่หนาม เอาลองเบิ้งว่ายังแบบบอสนี่ลองเบิ้งก็ได้เมื่อกี้โคตรโหด
ลอกใส่ออกเบิด
ดิฉันรู้ดีเมื่อกี้นี่หุ่นจักเลยเพราะมันลำบากมากเลย
มาผม Luk Esan กับผมมื้อนี้
เลยครับเนี่ยไม่รู้มันมาก
ได้เมนูเด็ดครับผม
เห็นบ่ลูกไผ่อยู่กับยามสิลำบากแบบนี้ล่ะ
เมนูเด็ดครับ หืมบอกว่าได้ฮอดว่ะ หืม
เจ้าบ่เจ้าบ่
เออ
หอมหอมผักหอมครับ
ครับ
นี่ครับเมื่อกี้นี่กินแล้วก็ปลื้มใจมากเลยแซ่บมากครับผมต้องกินแบบ แล้วแกนี่มีวิธีกินรัด
กินละ
เขาต้องยำไปทุกอย่างเขาหลุดแล้วก็ไป
มีคาถาบ่ครับนี่
รูดได้บ่วางสิ
นี่ครับ บีบเนียนๆครับ
เออ
โอ้หนามแม่
เอ้าได้บ่พี่
ได้เสือแหม
เอายกก้านมันกันนะมัน
โอ้โห
เกี่ยงเลย
คือการของย่อมดีวะ
มีสูตร แต่ผมให้เบิ่งสังเกตนะครับมันสิกลางมันสิหักลงเบิดทุกอันเลยเด้อครับนี่กลางมันสิลง
เอาเออเอาก้านแดงๆมาให้แกดูดิพี่อันแดงๆเนี่ยเอออันนั้นแหละ
โอ้ น้อยๆนึงอันนี้อันบางยาแข็งค่ะ
สบายแล้ววะ
บอก
ต้องเซียนอีหลี
กินบ่กินแล้วรูด
ถามว่ามักอีหลีนะบ่ปลูกอยู่บ้านเลยครับเพิ่นปลูกแบบแล้วก็
สุดยอดดีอ่ะ
แต่ปลูกขายได้พร้อมขายตลาดได้พิพิธขายประจำเลยแซ่บถ้ามีหมกหน่อไม้อย่าลืมครับกับซุปหน่อไม้แล้วก็แกงหน่อไม้ก็กินกับได้
แม่น ขายค่ะขาย
หลุดแม่
<laughs> คุณแม่
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้กินน้ำได้กัน
มันเป็นข้วย
สวัสดีครับผมมาครับกินน้ำพริกกะปิ
สวัสดีค่ะ กินข้าวรอบดึก
เมนูโปรดด้วยครับผม
ผมกินไก่ครับ
มีอะไรบ้าง
ปลาทูด้วยค่ะ
มีปลาทูทอดด้วย
ไปเอาไปหน่อไม้ไป
นี่ครับหูไข่เจียวชะอมโฮได้ทอดนี่
พี่พิษนี่แหละค่ะ
พี่พิษป่ะครับ กับมีปลาทูทอดนะครับผม
ยื้อเอานะครับนะ
มีต้มหน่อไม้ด้วยที่
หยับมาอีกก็ได้ครับ
ครบเลยครับผม
ยืมน้ำของฟันก็ได้
หยับมาอีกก็ได้ครับ
แต่อันนี้เด็ดอีหลีของพี่ก็เลยในการมันมากครับเบิ้งน้ำพริกกะปิก่อน
มีหมอเต้าอยู่
ค่ะ
ป๋าแต่เข้มข้นมากครับจริงๆนี้
เดี๋ยวหูบ่ว่าในเด็ดที่สุด
เพิ่งเคยเห็นพี่ซันกินข้าว
หน่อไม้ต้ม
นี่ครับผมเด็ดครับผม
กินเขาเนี่ย
แจ๋ว
แล้วพี่กันเนาะ
อันนี้ยังนี่อันนี้ยังครับพี่นี่ครับ
แกง แกงผักปัง
อืม
อย่างผักปังบ่ครับนี่
ใช่ผักปัง
อันนี้ผักปังอันนี้บ่
ค่ะ อันสีชมพูล่ะ
เขียว
ขอบคุณพี่ครับ ผักปังแซ่บดีมันอย่าง
ใช่ล่ะเดลิง
อย่างหอม
เขาจะกินเขา
ในข้าวเธอเดือด
กินไปเลยค่ะ
ๆนะครับกินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้ อากาศดีๆครับผม
น้องก็ให้อ้ายอ้ายก็ให้น้อง
ครับ
นี่ เอา
นี่แหละที่อยากลอง
นี่
ผักขาปลูกเองอยู่บน
ปลูกเองค่ะ ของพี่สั้นปลาคาไล่หนามนะคะ
อย่าว่า
เอา
ไว้
จางสีมะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ไม่นะไม่อร่อย
ผักขาอยู่สวนหวานครับ
ว่ามันไม่เหม็น
เสียบมากครับ
มาลองเลย พี่หนุ่มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่หนุ่มอย่าเพิ่งขอก่อน พี่กะปิแบบเข้มข้นเลยนะครับนี่
เป็นได้พักอู้ถอดพี่พิษเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
แซ่บเหมือนกัน
ต้องเติมผักต้มผักลวกครับผมมาถึงนี่เข้ากัน
ตำลึง ตำลึงให้มันกิน
แบบมากเลย
เออไม่เป็นไรกินเลยเยอะ
มีกะปิต้องเป็นแบบของทอดตามด้วยผักลวก ไปเรื่อยๆทั้งคืนครับบอกเลยเมนูนี้
ๆอย่างกว่าทั้งคืน
กินน้ำพริกกะปิ ป๋าเฮ็ดแซ่บเป็นพี่น้องเนี่ย แน่นอน
พี่พีช
จะเผ็ดมากน้ำพริกกะปิไหมครับไหม เฮ็ดจังไดมันจังกันดับเค็มได้ครับบ่ใส่บักนาว
ใส่มะนาวขึ้น
ใส่มะนาวอยู่
ไม่ถ้ามันเค็มก็ต้องใส่มะนาว
พี่ซัน
อ๋อบ่ใส่น้ำตาลซั่นดอกผมว่าบ่ผิด
ที่เด็ดพรุ่งนี้มานะ9 โมง
หัวครับผม
นะ
แต่ว่าจงตัวไว้ให้โน่ครับผมเป็นขั้นกินเขา
ไม่เราไม่มีงาน
สารโลก
หาได้ลองปลาทูดิ
นี่ครับผม
อากาศลองก่อน
นี่ครับโดยบจิ้ม
ไม่ว่าน้ำพริกกะปิแซ่บดีครับเป็นรสแบบ
สีให้
โบราณเลยครับผมที่
ใส่เล็กหน่อย
มากเลยจัด
ไอ้ผสมไม่เป็น
แซ่บมากเบิ่งกินก็ฮู้แล้ว แต่ไม่ใช่นี่มาเดี๋ยวขอลองเนื้อนะครับที่ โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวที่ไทยให้ครับ
ครับ
มันคือข้าวปากแกะบ่คือข้าวปากแกะบ่เขาเอิ้น
กินเถอะพี่หนุ่มกินเลยพี่จำแป๊บๆพี่ก็แล้ว
กินด้วยกันเลย
เออไม่เป็นไรกินไปกินไปยาก
นี่ของโปรดผมนะ
อืมรู้อยู่
นะครับ
เดิมไม่ได้
คลุกเข้ามาเอาปลาทูใส่
แม่
เข้มข้นมากครับผมบอกเลยแสบลิ้นจวดๆอยู่นี่
มะเขือมะเขือ
แต่ขออันนี้น้ำใหม่ครับ
มะเขือเปราะ
เกิดจาก
ที่หนึ่งอีเลยน้ำพริกกะปิ
ใช่
โคตรชอบครับ
อันนี้มะเขือตอแหลนี่
เขาต้องเตรียมจานหมดละที่อยู่
ผักในสวนเนี่ย
ผักปลอดสารพิษ
ครับ
แต่คน
สมบูรณ์แบบ
ขายลูกมั้ง
กินหมูออก
ผักปลอดสารพิษ แต่คนกินเป็นพิษ
แซ่บมากยอมรับเลย เข้ากันสุดๆ
เอ้ย
เนี่ยก็ต้องเก็บข้างหลัง ผักเป็นอย่างๆ ครับ มาแกงได้เสย
มันน่ะนะ
เออ โอ้ กินกินกินเนี่ย
เดี๋ยวจะลองเบิ่งผักปังนะครับ ปังก้านแดงมีป่ะพี่
มีปังสีเขียวกับสีม่วง
โอเคครับ สีม่วง
แบบนี้เลยมัด นี่มัด ยัดไปหมดเลยบอกมัด ดำบอกว่ากินจริงนะ
แซ่บเสยผัก คือจังอ่อมนะครับผม ใส่กรอกป่ะพี่
แหนม
เนาะ แหนม
แหนมหมูต้องเป็นแหนมหมู
ต้องมีรสชาติในแบบเครื่องแหนม มา บรรยากาศสักหน่อย
ทายแต่ลูก
พอแล้วครับ พอแล้ว
เอากินมันเบิด ไปทิ้งเขาทิ้งพวก
บอสจะกินต่ออยู่ความหมาย
นี่